ปวงข้าพระพุทธเจ้า ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม รำลึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้า ทีมงานผลิตรายการ The Destination ประทับใจที่ปลายทาง
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Destination ประทับใจที่ปลายทาง รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสจุดประทับใจทั่วประเทศไทย ทางช่องสถานีข่าว TNN 24 ทันทุกความจริงช่อง 16 ค่ะ เนื่องในปีใหม่ปี 2560 นี้ แจนก็ขอให้แฟนๆ รายการ The Destination ทุกคนมีความสุขมากๆ เงินทองไหลมาเทมา คิดจะทำสิ่งดีสิ่งใด ก็ขอให้ประสบความสำเร็จกันทุกคนเลยค่ะ
ให้มีกำลังกายที่แข็งแรง มีกำลังใจที่เข้มแข็งหนักแน่น และมีสติรู้เท่าทันอยู่เสมอ สคส.พระราชทาน พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เมื่อวันที่ 31 ธันวาคม พุทธศักราช 2559
แจนเชื่อว่าหนึ่งในคำสอนของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่เราคุ้นหูกันดีประการหนึ่ง นั่นก็คือคำว่าเกษตรทฤษฎีใหม่ และหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งหลายคนนะคะที่นำไปปรับใช้แล้วก็ประสบความสำเร็จมาจนถึงปัจจุบัน และในปีใหม่นี้แจนจะพาคุณผู้ชมมาสัมผัสและทำความเข้าใจกับความหมายของศาสตร์ของพระราชาทั้งสองคำนี้ ว่ามีความหมายอย่างไร แล้วก็มีประโยชน์ต่อประชาชนชาวไทยทุกคนอย่างไรบ้างค่ะ และตอนนี้ที่อยู่ข้างๆแจนนะคะแจนก็อยู่กับอาจารย์ปัญญาปุริเวคินค่ะท่านเป็นผู้อำนวยการศูนย์ภูมิรักษ์ธรรมชาติจังหวัดนครนายกเดี๋ยวอาจารย์จะมาพูดคุยถ่ายทอดเรื่องราวให้เราฟังนะคะเกี่ยวกับการดำเนินชีวิตตามแนวพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 ของเราสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
แจนอยากจะทราบค่ะอาจารย์คะว่าที่นี่ศูนย์แห่งนี้เกิดขึ้นเพื่อวัตถุประสงค์อะไรคะ
ที่ดินผืนนี้เกี่ยวข้องโดยตรงกับเขื่อนขุนด่านปราการชลที่อยู่ห่างจากเราไปประมาณ500 เมตรเนี่ยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 พระองค์ท่านเสด็จเข้ามาเมื่อประมาณ 40 กว่าปีที่แล้วเสด็จเข้ามาเพื่อจะดูเตรียมหาพื้นที่ในการสร้างเขื่อน เพราะพระองค์ท่านรับสั่งว่าคอยดูในอนาคตเนี่ยถ้าเรายังตัดไม้ทำลายป่ากันเมื่อฝนตกมันก็จะไม่มีผืนป่าช่วยซับน้ำก็จะเกิดน้ำท่วม
ค่ะ
ฤดูแล้งก็จะเกิดภาวะภัยแล้งอาจารย์สุเมธเข้ามาติดตามความก้าวหน้าเกิดไม่พอก็ทราบว่าพระองค์ท่านใช้ทรัพย์ส่วนพระองค์ซื้อที่ดินไว้แถวๆนี้
ซื้อที่ดินตรงนี้ด้วย
พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 พระองค์ท่านก็รับสั่งว่าเราเป็นห่วงว่าเมื่อเขาพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวความเจริญเข้ามาเราเป็นห่วงเกี่ยวเรื่องสภาพธรรมชาติสิ่งแวดล้อมที่เป็นอยู่ เราอยากมีที่ดินสักผืนหนึ่งเนี่ยเพื่อทำเป็นพื้นที่ที่เห็นความสำคัญของธรรมชาติของดินของน้ำของป่า
ค่ะ
ท่านก็เลยเกิดแนวคิดว่าไปชวนสมาคมนักเรียนเก่าวิชาวุฒิวิทยาลัยทำถวายพระองค์ท่านก็ทรงนำไปขึ้นต่อการดำเนินงานของมูลนิธิชัยพัฒนาโดยมีสมเด็จพระเทพพระองค์ท่านทรงเป็นองค์ประธาน
ค่ะ
สมเด็จพระเทพก็มีเมตตาก็มอบให้สมาคมนักเรียนเก่าวิชาวุฒิวิทยาลัยมาพัฒนาที่ให้แล้วก็เมตตามากกว่านั้นอีกก็คือทรงตั้งชื่อให้ว่า ภูมิ รักธรรมชาติหมายถึงผืนแผ่นดินที่แสดงแนวคิดของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเกี่ยวเรื่องการรักษาธรรมชาติ
อีกหนึ่งที่เจนเข้ามาเห็นแล้วรู้สึกสะดุดตามากเลยก็คือรูปหล่อบริเวณด้านหลังของเราค่ะ
ก่อนเข้าไปในพิพิธภัณฑ์เนี่ยเราก็เจ้าหน้าที่เราจะอธิบายหลักการทรงงานเช่นพระหัตถ์ของพระองค์ท่านทรงถือแผนที่สะพายกล้องถ่ายรูปอันนี้หลักการทรงงานก็คือ พระเจ้าอยู่หัวทรงแก้ไขปัญหาให้ราษฎรเนี่ยโดยการไปพูดคุยว่าราษฎรเขาเดือดร้อนเรื่องอะไรไม่ได้เพียงแต่ฟังรายงานจากส่วนราชการอย่างเดียว
ค่ะ
ส่วนดินสอเนี่ยที่อยู่ที่กระเป๋าเสื้อพระองค์ท่านเนี่ยก็แสดงหลักของเกี่ยวเรื่องความประหยัดเพราะดินสอราคาถูกพระองค์ท่านรับสั่งหลักที่2คือพึ่งตนเองเพราะดินสอเราผลิตได้ภายในประเทศไม่ต้องไปสั่งเข้า3ก็คือเมื่อผิดแล้วลบง่ายอันนี้เรื่องความเรียบง่ายในหลวงรัชกาลที่9เนี่ยพระองค์ท่านมีแนวคิดเรื่องการบริหารจัดการดินอย่างไร
ค่ะ
น้ำอย่างไรป่าอย่างไรครับเดี๋ยวพาไปดูกันดีกว่าครับ
ค่ะดีค่ะ
โรงแรมอินเตอร์คอนติเนนตัลกรุงเทพ โรงแรมระดับ 5 ดาว มีจำนวนห้องพักรองรับนักท่องเที่ยวถึง 381 ห้อง การบริหารจัดการพลังงานภายในอาคาร จึงเป็นนโยบายสำคัญ เพื่อให้โรงแรมพร้อมบริการในทุกๆด้าน โดยใช้พลังงานอย่างประหยัดและคุ้มค่าที่สุด
โครงการ อนุรักษ์พลังงานเนี่ยจะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าไม่ได้รับความร่วมมือจากพนักงานทุกๆคน และในส่วนที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งก็คือ ผู้บริหารจะต้องให้ความจริงจัง แล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับพนักงาน
ตึกเราเนี่ยมี 3 ตึกเราได้เปลี่ยน chiller ทั้งหมดนะครับปี 2556 การประหยัดพลังงานของ chiller ตัวใหญ่มันประหยัดไปได้ประมาณ 20-25% นะครับ หลังจากนั้นเราก็ไปดูเรื่องของระบบส่องสว่างนั้นหลอดทั้งหมดจะเป็น LED ทั้งหมดจาก 3-40% ประหยัดเนี่ยก็จะเป็นถึง 70% เราก็จัดการวางโครงการเปลี่ยนทั้งหมด ในระดับของพนักงานนะครับเราเริ่มดูในเรื่องของการที่ทำให้พนักงานมีความสำนึกในการประหยัดพลังงาน เรามีโครงการ Green Engage ของ Intercontinental Worldwide ปิดสวิตช์ไฟปรับอุณหภูมิแอร์ให้ได้ตามมาตรฐาน
ผลสำเร็จด้านอนุรักษ์พลังงานในช่วงปี 2555 ถึง 2557 โรงแรมอินเตอร์คอนติเนนตัลกรุงเทพ สามารถประหยัดพลังงานไฟฟ้าได้มากกว่า 5,400,000 เมกะวัตต์ คิดเป็นมูลค่ามากกว่า 19 ล้านบาท โดยใช้เงินลงทุนประมาณ 32 ล้านบาท ด้วยความมุ่งมั่นและความทุ่มเท ไม่เพียงแต่นำมาซึ่งรางวัลอันน่าภูมิใจ แต่ยังเป็นแรงบันดาลใจยิ่งใหญ่ที่มีส่วนผลักดันให้ทุกภาคส่วน หันมาร่วมมือกันอนุรักษ์พลังงานไทย เพื่ออนาคตก้าวไกลอย่างยั่งยืน
ยิ้มของพวกเขาจากการแยกของพวกเราได้เกิดขึ้นแล้ว วันนี้รอยยิ้มในชุมชนได้เกิดขึ้นจริงแล้ว และจะเกิดขึ้นอีกมากกว่า 1,400 แห่ง แค่เราช่วยกันแยกขยะกับโครงการแยกแลกยิ้ม ที่ปั๊มปตท.ทั่วประเทศ
คุณผู้ชมคะ เทศกาลวันหยุดยาวเพื่อต้อนรับปีใหม่มาถึงแล้วนะคะ เพื่อเป็นการช่วยกันลดอุบัติเหตุบนท้องถนนตลอดจนการเตรียมพร้อมสภาพรถยนต์ บริษัทปตท.จำกัดมหาชนได้ร่วมกับกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน จัดกิจกรรมรณรงค์ตรวจสอบสภาพรถยนต์และรถจักรยานยนต์ ณ สถานีบริการน้ำมันปตท.ร.1 รอ.ถนนวิภาวดีรังสิต กรุงเทพมหานคร โดยการสนับสนุนน้ำมันหล่อลื่นสำหรับเปลี่ยนถ่ายให้กับประชาชน ที่ใช้น้ำมันเบนซินและดีเซล 1,000 ลิตร ภายในปั๊มน้ำมันร.1 รอ.ฟิตออโต้หมดเขต 4 มกราคม 2560 นอกจากนั้นปตท.ได้เพิ่มการให้บริการตรวจเช็คสภาพรถยนต์ฟรี ณศูนย์บริการ Fit Auto รวม 24 สาขาทั่วประเทศ ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 มกราคม 2560 ค่ะ
โครงการนี้คือโครงการตรวจสภาพรถฟรีขับขี่ปลอดภัยนะครับ ซึ่งปตท.ก็มีการให้สนับสนุนโครงการนี้โดยการจัดพื้นที่ให้นะครับ ให้ทางกรมเนี่ยมาจัดสถานที่เพื่อที่จะตรวจสอบสภาพรถฟรีให้กับผู้เดินทางในช่วงปีใหม่ เราก็ได้มีการสนับสนุนน้ำมันหล่อลื่นจำนวน 1,000 ลิตรนะครับมูลค่า 200,000 บาท นอกจากนั้นเองในส่วนของ Fit Auto ของปตท.เองนะครับ เราก็มีการจัดตรวจสภาพรถฟรีด้วยเหมือนกันนะครับ 24 รายการให้กับผู้ใช้รถยนต์นะครับ
เพื่อให้ประชาชนเนี่ย สามารถที่จะดูแลสุขภาพของรถและตัวเองได้ดีขึ้นนะฮะก็มันก็ดีผมก็ว่าดีนะ ก็ถ้ามีโอกาสก็น่าจะเช็คอีกสักครั้งก่อนไปนะฮะ
มีความจำเป็นครับเพราะว่าอย่างเช่นเราวิ่งทางไกลๆอย่างเงี้ยครับ เรื่องระบบเบรกนี่สำคัญมากครับถ้าเกิดเราออกไปไกลๆปุ๊บถ้าเกิดระบบเบรกเราไม่ดีอย่างเงี้ยครับก็เกิดอันตรายได้ครับต่อผู้ขับขี่ดีครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วช่วงปีใหม่อะครับก็จะมีรถ บำรุงรักษาต่างๆก่อนออกเดินทางนะครับเยอะมากครับตามจุดบริการต่างๆครับซึ่งถ้าเกิดมีโครงการอย่างนี้นะครับก็จะช่วยลด เวลาในการเข้า service แต่ละที่ครับเพราะว่ารถจะเยอะมากครับในการ service ในแต่ละปีครับ
และในวันที่ 1 มกราคมนี้ที่ร้านกาแฟอเมซอนจะมีการแจกหนังสือ 70 พลังความดี เพื่อส่งต่อความสุขให้ประชาชนตลอดปีใหม่นี้ด้วยค่ะ
สนับสนุนโดย อาหารทะเลสดฮารุกิ
จุดเนี้ยผมเป็นจุดที่ผมอยากให้ได้รู้เรื่องนี้เพราะว่าเรื่องการจัดการดินนี่ดีเนี่ยเป็นเรื่องที่ง่ายนิดเดียวเองแต่คนทั่วไปก็ไม่รู้ในหลวงพระองค์ท่านรับสั่งบอกว่าถ้าเราอยากให้ดินดีเนี่ยอย่าได้ไปปอกเปลือกเปยดินให้ห่มดินอันนี้เป็นศาสตร์เป็นความชุดความรู้ของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9โดยเฉพาะเลยเรื่องการทำดินนี่ดี พอเราห่มดินปั๊บหน้าดินจะมีความร้อนชื้น แต่ต้องเข้าใจก่อนว่าต้นไม้เนี่ยรากของเขาเนี่ยมีหน้าที่คือดูดซับ
อืม
น้ำดูดซับอาหาร
ค่ะ
รากพืชเนี่ยจะย่อยอาหารเองไม่ได้เลย
อืม
ต้องอาศัยจุลินทรีย์การที่เราห่มดินเนี่ยหน้าดินมีความร้อนชื้นจะเป็นที่อยู่อาศัยหรือเป็นบ้านอันสุขสบายของจุลินทรีย์
ค่ะ
จุลินทรีย์นั้นมีหน้าที่ ตรึงไนโตรเจนจากอากาศที่มีถึง 78% มาทำให้พืชสังเคราะห์แสงได้ดีผลิตแป้ง
อืม
และน้ำตาลให้พืชโต
ค่ะ
เพราะ แล้วก็จุลินทรีย์ช่วยย่อยแม้แต่หินแบบนี้ จุลินทรีย์นานเข้าจุลินทรีย์จะย่อยกลายเป็นของเหลวเลยกลายเป็นอาหารของพืช
สามารถย่อยได้เลย
ทรายหินลูกรังเนี่ยจุลินทรีย์จะย่อยหมดเล้ย
โอ
และแม้แต่ซากพืชซากสัตว์เนี่ยจุลินทรีย์ก็จะย่อยให้เป็นของเหลวเป็นอาหารป้อนให้พืช เช่นนี้แล้วยิ่งเรายิ่งเปิดไปเรายิ่งเปิดไปเรื่อยๆมันยิ่งเก็บความชื้นเห็นไหม
อืม โอ้มันดูยิ่งเปียกยิ่งชื้นเลยนะคะอาจารย์
เห็นไหมครับเนี่ยมันก็จะช่วยเก็บความชื้น
โอ้โห
ช่วยเก็บความชื้นแล้วก็ป้องกันการระเหยของน้ำใต้ดินสามเป็นอาหารของสัตว์หน้าดินเช่นกิ้งกือไส้เดือน
โอ้โห
พวกนี้ก็จะมากินในพวกนี้เศษหญ้าเศษใบไม้
ค่ะ
เศษฟางที่เราห่มไปเนี่ย
ค่ะ
มันก็มาช่วยพรวนดินแล้วก็ ถ่ายมูลมาเป็นปุ๋ย
อืม โอ้โห
แล้วเนี้ยพอสิ่งที่เราห่มไปเนี่ยพอมันเน่าเปื่อยดีที่สุดเนี่ยมันก็จะกลายเป็นดินที่เนี่ยเมื่อก่อนเป็นหินเนี่ยเดี๋ยวนี้มันจะกลายเป็นดินเห็นไหมเนี่ย
ค่ะ โอ้โหเป็น
มันก็จะกลายเป็นดินสีดำที่เราเรียกฮิวมัสเป็นปุ๋ยชั้นยอดสำหรับต้นไม้แค่นี้ห่มดิน
ดินหมดเลย ค่ะ
ดินก็ดีแล้วยากไหม
ไม่ยากเลย
ไม่ยากแต่คนไม่ค่อยรู้แปลกมากเรื่องนี้
หนูเองยังไม่รู้เลยค่ะอาจารย์เพราะว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องกับเกี่ยวกับเกษตรกรเท่านั้นจริงๆคนในเมืองก็สามารถเอาไปทำได้
ใช่อย่างหมู่บ้านผมเนี่ยแม่อยู่หมู่บ้านจัดสรรก็มีสนามหญ้าเมื่อก่อนเขาตัดหญ้าแล้วก็ทิ้งสมัยนี้เขาตัดหญ้าเสร็จแม่ผมก็เอาหญ้ามาใส่ถุงไว้แล้วก็เอามาห่มตามต้นไม้ในหมู่บ้านอย่างเงี้ยครับหรือใครปลูกต้นไม้ปลูกผักในกระถางคนกรุงเทพฮิตก็เอาหญ้าที่ตัดอะไรเงี้ยก็มาห่มดินห่มต้นไม้ในบ้าน
ค่ะ อื ม ค่ะ เราก็มาห่มได้เลย อาจารย์คะยิ่งมาอยู่ตรงนี้เราจะรู้สึกว่าอยากจะกลับไปทำยังไงให้ที่บ้านมันแบบมีต้นไม้เยอะๆแต่รู้สึกว่าปลูกต้นไม้แต่ละทีมันยากมากเลยอะค่ะอาจารย์
ยากไหมยากใช่ไหม
มันไม่ขึ้นอะบางทีก็ตายหยอดเมล็ดใส่ปุ๋ยก็ตาย
ทีเนี้ยผมก็ปลูกบ้างแล้วจะมีตัวช่วยที่ช่วยปลูกด้วยเช่นตัวอย่างทางโน้นต้นมะขามเทศ
ค่ะ
คนเขาเอามะขามเทศมาเขาเอาเม็ดป่าอันนี้คน
เอาเม็ดปลาไปเฉยๆเลย
ก็ขึ้นอันนี้อบเชย
อบเชย
อันนี้ผมก็ไม่ได้ปลูกต้นแม่อยู่ฝั่งโน้นลมพัดมาตกปุ๊เขาก็เกิดอันนี้ลม
แล้วก็เกิดขึ้นมาได้เลยอ๋อที่อาจารย์เขียนป้ายไว้ว่าลมพัดพาเมล็ดมาปลูก
อันนี้ลมอันนี้ลม อันนี้ลม อันนี้ต้นมะเดื่อป่าน้ำพามาปุ๊บ อยู่ริมฝั่งขึ้นเลยอันนี้น้ำพามาไอ้ที่ไกลๆไปต้นสูงๆนั่นก็คือไอ้นั่นก็มะเดื่อป่าชนิดหนึ่ง
น้ำพามา สูงๆใหญ่ๆค่ะ
อันนั้นนกไปกินลูกมะเดื่อแล้วก็ขี้ปุ๊อันนั้นนกมาช่วยปลูก
ก็งอกขึ้นมาแล้ว
นกช่วยปลูกส่วนหนึ่งในนี้คือผมไม่ได้ปลูกใช่ไหมที่เนี่ยตัวช่วยตั้ง 4-5 ตัวอย่างเงี้ยครับเนี่ย
ค่ะ ร่มรื่นมากไม่ยากเลยค่ะอาจารย์
ยากไหม ขอมีที่ดินและ
ขอให้มัน
ที่ดินเราก็อย่าไปใช้เคมีอะไรครับ
ค่ะ
ทำให้ดินมันดีไว้อย่าปอกเปลือกไปดินให้ห่มดินเดี๋ยวก็ คนช่วยปลูกนกช่วยปลูกสัตว์ช่วยปลูกอย่างเงี้ยครับน้ำช่วยปลูกลมช่วยปลูก
ธรรมชาติช่วยเราปลูกได้
มีที่ดินไว้เฉยๆแล้วเดี๋ยวก็มีโอ้ยตั้งหลายแหล่มาช่วยกันปลูกก็แป๊บเดียวก็เป็นป่าครับ
ค่ะ
ที่เห็นแน่เป็นผักอะไรอ่ะข้างหน้าเนี่ย
ผักตบชวาแต่อาจารย์เห็นส่วนใหญ่เวลาที่ขึ้นในน้ำมันจะทำให้น้ำเน่าเสียไม่ใช่เหรอคะอาจารย์
อันนี้มีประวัติคือเมื่อปี 2528 เนี่ย พระบาทสมเด็จพระอยู่หัวรัชกาลที่ 9 พระองค์ท่านเสด็จไปที่กลางบึงมักกะสันนะไอ้บึงมักกะสันแต่เดิมเนี่ยมันเต็มไปด้วยผักตบชวาไง
เต็มไปหมด
ในหลวงทรงอธิบายพระเทพกลางบึงมักกะสันเลยบอกว่า ผักตบชวาเนี่ยใครๆก็คิดว่าเป็นของไม่ดีเป็นอธรรมแต่ข้อเด่นของเขาคือผักตบชวาเนี่ย
ค่ะ
รากและก้านใบของผักตบชวาเนี่ยเขาจะดูดซับพวกโลหะหนักของเสียในน้ำไปเก็บเอาไว้แล้วพอทุก42วันเขาจะดูดของเสียในน้ำได้เต็มที่แล้วพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9รับสั่งว่าพอครบ42วันก็เอาออกไปสักครึ่งหนึ่ง
ค่ะ
ส่วนที่เหลือเขาจะออกลูกออกหลานอีก
ค่ะ
ลูกหลานของผักตบชวารุ่นต่อไปก็จะทำหน้าที่บำบัดน้ำเสียอย่างต่อเนื่องไม่ขาดสาย
ต่อไป อ๋อ
แล้ว ในหลวงรัชกาลที่ 9ละเอียดถึงขนาดว่าผักตบชวาเนี่ยเขาดูดเอาของเสียในน้ำไปเอาขึ้นไปทำไมเอาขึ้นเป็นปุ๋ย
อ๋อ
ให้ไปใช้ได้เป็นปุ๋ยได้กับต้นไม้ใหญ่ที่รากลึกสารพิษในจากผักตบชวาที่ดูดในน้ำไปมันจะสลายตัวก่อน
พลังงานเปรียบดังเส้นเลือดใหญ่ที่ขับเคลื่อนทุกอุตสาหกรรม ธุรกิจจะยืนหยัดได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน จึงจำเป็นต้องมีระบบการจัดการพลังงานที่มีประสิทธิภาพ บริษัทอีเซนเพนจำกัดมหาชน จึงไม่หยุดนิ่งที่จะร่วมกันแสวงหาแนวทางการใช้พลังงานให้เกิดประโยชน์สูงสุด ควบคู่การตระหนักถึงผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและสังคม
ตลอดเวลา 50 ปีที่ผ่านมาของบริษัท ได้มีนโยบายที่มุ่งเน้นในส่วนของการอนุรักษ์พลังงานต่อเนื่องต่อมานะครับ ทางบริษัทได้มีคณะกรรมการอนุรักษ์พลังงาน ซึ่งจะทำการวิเคราะห์จากแผนภูมิการใช้พลังงานนะครับ หลังจากนั้นเราจึงดำเนินการกิจกรรมการอนุรักษ์พลังงานในส่วนที่เห็นว่ามีการใช้ประสิทธิภาพการทำงานเนี่ยไม่เหมาะสม
หลังจากที่เราได้ทำการวิเคราะห์ การใช้พลังงาน พบว่า chiller มีประสิทธิภาพต่ำเราจึงเปลี่ยน chiller ใหม่ พบว่าเราสามารถลดการใช้พลังงานคิดเป็นผลประหยัดที่ 168,000 บาทต่อปี
ในปีที่ผ่านมานะครับ กิจกรรมอนุรักษ์พลังงานของเราเนี่ย ทำให้มีการลดการใช้พลังงานลงได้เนี่ยถึง 16% ซึ่งคิดเป็นมูลค่า 400,000 บาทต่อปีครับ 16% เนี่ยเป็นตัวเลขที่ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างมากในปีที่ผ่านมาครับ จากการได้รับรางวัล Thailand Energy Award ในปีที่ผ่านมานะครับทำให้พนักงานของเราเนี่ยมีความภูมิใจ มีความตื่นตัว แล้วก็ให้ความร่วมมือในการดำเนินกิจกรรมอนุรักษ์พลังงานเนี่ยมากขึ้น
ด้วยความมุ่งมั่นและความทุ่มเท ไม่เพียงแต่นำมาซึ่งรางวัลอันน่าภูมิใจ แต่ยังเป็นแรงบันดาลใจยิ่งใหญ่ที่มีส่วนผลักดันให้ทุกภาคส่วน หันมาร่วมมือกันอนุรักษ์พลังงานไทย เพื่ออนาคตก้าวไกลอย่างยั่งยืน
ยิ้มของพวกเขาจากการแยกของพวกเราได้เกิดขึ้นแล้ว วันนี้รอยยิ้มในชุมชนได้เกิดขึ้นจริงแล้ว และจะเกิดขึ้นอีกมากกว่า 1,400 แห่ง แค่เราช่วยกันแยกขยะกับโครงการแยกแลกยิ้ม ที่ปั๊มปตท.ทั่วประเทศ
สนับสนุนโดย อาหารทะเลสดฮารุกิ
แจนเพิ่งเข้าใจนะคะว่าเขาเรียกว่าเกษตรทฤษฎีใหม่ มันไม่ใช่แค่การใช้อาชีพหรือว่าการดำรงชีพเฉพาะอาชีพของเกษตรเท่านั้น ไม่ใช่แค่เกษตรกรเท่านั้นที่ทำได้ จริงๆ คนทั่วไปประชาชนก็สามารถเอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้หมดเลย
พี่โหว่าเกษตรที่ใหม่เนี่ยเปรียบเหมือนชีวิตคนเราอ่ะมันต้องยืดหยุ่นเหมือนการเกษตรที่ใหม่เราก็มาไปประยุกต์ใช้
สุดท้ายอาจารย์อยากจะบอกอะไรถึงพระองค์คะ
คือส่วนใหญ่คนไทยเราเนี่ยจะ เรียกพระองค์ท่านว่ารัชกาลที่9ว่าเป็นพ่อเนาะ ก็เหมือนว่าพ่อสอนอะไรคือสมมติว่าผมเป็นลูกเนี่ย พ่อสอนเนี่ยเมื่อเราพึ่งตนเองได้ไม่เบียดเบียนใครเนี่ยแล้วเราพร้อมกับไปช่วยคนอื่นได้ต้องสังคมอยู่ได้เพราะมีน้ำใจแบ่งปันช่วยกัน ผมก็บอกพ่อบอกว่าวันนี้ผมทำตามพ่อแล้วนะ คือพ่อสอนอะไรเราทำตามทุกอย่างผมว่าพ่อก็จะดีใจไม่ว่าพ่อไปอยู่ที่ไหนก็ตามพ่อก็จะดีใจที่สอนลูกมาแล้วไม่เสียหลายลูกได้น้อมนำเอาคำสอนของพ่อมาทำ เต็มที่แล้วครับ
ขอให้ท่านทั้งหลายตั้งความหวัง ตั้งความเพียรอันมั่นคงไว้ ที่จะช่วยตัวช่วยชาติให้หนักแน่นยิ่งขึ้น ทั้งด้วยการขมักเขม้นทำงานให้เต็มกำลังความสามารถ ทั้งด้วยการดำเนินชีวิตอย่างระมัดระวัง และเป็นอยู่อย่างพอเหมาะพอสม จะประพฤติปฏิบัติการใดก็ยึดมั่นในประโยชน์ส่วนรวม และประเทศชาติเป็นเป้าหมายสูงสุด
อุตสาหกรรมสำคัญที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ ต่างจำเป็นต้องพึ่งพาพลาสติกวิศวกรรม เป็นวัตถุดิบสำคัญในกระบวนการผลิต บริษัท PTT Phenol จำกัด จึงไม่หยุดนิ่งในการสร้างสรรค์นวัตกรรมอนุรักษ์พลังงาน เพื่อให้ทุกขั้นตอนการผลิตได้ใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์สูงสุด
สำหรับบริษัทเองนะครับก็ต้นทุนหลักๆของ การผลิตนี่ก็คือ พลังงาน การที่เราทำโรงงานที่มีประสิทธิภาพเนี่ยก็สามารถลดต้นทุนค่าใช้จ่ายลงได้
เพื่อที่จะหามาตรการที่จะช่วยลดการใช้พลังงานให้ได้มากที่สุด ทาง PTT Phenol เลยจะตั้งคณะทำงานขึ้นมาเพื่อหาวิเคราะห์ ก็พบว่าที่หอกลั่น Water Column มีการใช้พลังงานสูงสุด โดยเทคโนโลยีที่ใช้นะครับก็ใช้ Pinch เทคโนโลยีนะครับก็คือ หาความร้อนที่เหลือทิ้งครับในกระบวนการมาแลกเปลี่ยนความร้อนกับกระบวนการที่ใช้พลังงานเป็นหลัก ก็จะสามารถช่วยลดการใช้พลังงานในส่วนหลักได้ครับผม จากมาตรการ อนุรักษ์พลังงานที่เราได้ดำเนินการไปนะครับทั้งไฟฟ้าและความร้อนตั้งแต่ปี 2555 ถึง 2557 ครับ PTT Phenol มีความภูมิใจมากที่สามารถที่จะช่วยลด รายจ่ายด้านพลังงานลงได้มากกว่า 80 ล้านบาท โดยเราใช้เงินลงทุนประมาณ 17 ล้านบาท ไม่รวมมาตรการที่ไม่ใช้เงินลงทุน ซึ่งเกิดจากความร่วมมือร่วมใจของพนักงานทุกคนครับ
ด้วยความมุ่งมั่นและความทุ่มเท ไม่เพียงแต่นำมาซึ่งรางวัลอันน่าภูมิใจ แต่ยังเป็นแรงบันดาลใจยิ่งใหญ่ที่มีส่วนผลักดันให้ทุกภาคส่วน หันมาร่วมมือกันอนุรักษ์พลังงานไทย เพื่ออนาคตก้าวไกลอย่างยั่งยืน
สำหรับใครที่เคยคิดว่าหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง จะต้องมีไว้เพื่อเกษตรกรรม หรือต้องหันกลับไปเป็นเกษตรกรเท่านั้น ครั้งนี้คงจะเข้าใจมากยิ่งขึ้นแล้วนะคะ ต่อไปนี้ก็สามารถนำกลับไปปรับใช้ทั้งในสังคม ในชุมชน ในครอบครัวกันได้เพิ่มมากขึ้นแล้วล่ะค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่รับชมรายการตั้งแต่ต้นไม่ทัน สามารถรับชมรายการย้อนหลังได้ค่ะ ผ่าน Facebook Fanpage The Destination กลับมาพบกันได้ใหม่ ทางช่องสถานีข่าว TNN 24 ทันทุกความจริงช่อง 16 สำหรับวันนี้รายการ The Destination และแจนต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ